คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง เขา อาจจะเคยทำให้คุณเสียใจ นะคะ แล้วเขาเองก็ รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะ เวลาที่ทำให้คุณนะน้อยใจเสียใจในเรื่องราวของเขานะคะ อีกในหนึ่ง ใครบางคนตอนเนี้ยอาจจะอยากขอโทษนะคะ ที่เคยทำไว้ไม่น่ารักกับคุณ เขาอยากจะบอกอะไร I don't know what to do แต่ว่าฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงดี คืออย่างนี้ค่ะ เวลาที่คุณน้อยใจหรือเสียใจหรืออาจจะงอนหรืออะไรก็ตามแต่ บางทีเขาก็ไม่รู้จริงๆนะว่าเขาจะเริ่มจากจุดไหนดีในการเข้าหาคุณ บางครั้งเขาก็สตันหงายเงิบไปก่อน นึกไม่ออกขอไปตั้งหลักก่อนนะคะ ประมาณนี้ บางคนก็ มีประเด็นกันอยู่ บางคนก็อาจจะไม่มีประเด็นแต่แบบเวลาที่มีประเด็นนะคะ เขาเองก็เข้าใจนะว่าคุณนะรู้สึกไม่โอเค ใดๆก็ตามแต่ไม่ว่าจะมีประเด็นหรือไม่มีประเด็นนะคะ ถ้าเกิดมีประเด็นแล้ว เลิกร้างห่างไกลกันไปแล้ว เขาก็อยากจะกลับมา ในวงจรชีวิตของคุณนะอีกครั้งในวันที่ไม่มีคุณเนี่ยเขารู้สึก เหมือนชีวิตมันไม่เหมือนเดิมอะนะคะ อีกในหนึ่งถ้าอยู่กันดีๆอยู่อะค่ะ เขาก็ อยากให้คุณนะเขาอะอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ดูแลกันไปอย่างเงี้ยทุกวันเขาไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่า ในวันหนึ่งที่คุณไม่อยู่เนี่ยชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ไม่อยากให้มีภาพนั้นนะคะ ใดๆก็แล้วแต่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นห่างกันไปหรือยังอยู่นะคะ เขาก็คิดถึงคุณแล้วก็ฝันถึงคุณนะในบางครั้งบางคราวเนาะ I see you in my dream ฉันจะไปเจอเธอในความฝันนะ หรือ ใน การหลับไหลเนี่ย สิ่งที่เขาอยากจะฝันเห็นก็น่าจะเป็นคุณนะคะ เขาน่าจะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแน่ เขายังคงมองคุณอยู่นะคะ เฝ้ามองด้วยความคิดถึงเนาะนะคะ บางคนก็ยังมี บางคนก็เขาก็รักคุณนั่นแหละ ถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์ บางคนถ้าห่างเหินกันไปแล้ว ก็ยังมีความรู้สึกคิดถึง บางคนก็ ยังมีความรู้สึกรักและปรารถนาดี ยังคงเฝ้ามองคุณอยู่ ห่างๆ อย่างห่วงๆนะคะ You are mine เธอเป็นของฉัน ห้ามไปเป็นของใคร แน่นะคะ บางคนก็ยังรักกันดี ยังอยู่ในความสัมพันธ์กันดีก็เป็นการยืนยันว่า นี่เธอเป็นของฉันนะ หรือถ้าห่างเหินกันไปแล้ว ไม่รู้เอาสิทธิ์อะไรมาอ้าง ว่าคุณยังเป็นของเขาอยู่นะคะ เขายังอยากกอดคุณ อยากสัมผัส บางคนก็เคยกอดคุณมาจากด้านหลังหรือเปล่า เขายังมองว่าคุณเป็นคู่ของเขานะคะ คือบางคนก็ยังรักก็รักกันอยู่ก็แน่นอนเขามองว่าคุณเป็นคู่ของเขา หรือบางคนที่อาจจะจบกันไปแล้วอะค่ะ เขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังโหยหาสัมผัสหรืออ้อมกอดจากคุณอยู่ เขายังมีความหวงแหนด้วยนะคะ ราวกับว่าคุณไม่เคยไปไหนหรือคุณยังคงเป็นของเขาอยู่นะคะ แต่เขาเคยไม่รักษาสัญญากับคุณใช่ปะ เขาบอกว่า I'm sorry that I couldn't keep my promise ไม่ว่าจะยังอยู่หรือเลิกกันไปแล้ว เขาเสียใจนะ ที่เขาไม่สามารถรักษาคำพูดที่ให้ไว้กับคุณได้นะคะ หรือไม่สามารถรักษาสัญญาไว้ได้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเนาะนะคะ